สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา จะมาทำการ ใส่กรองแอร์กันนะครับ กรองแอร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนแมสดีๆนี่เองนะครับ เพราะว่า ด่านแรกที่จะ กันฝุ่นไม่ให้ไป ที่คอยเย็นของ รถยนต์ก็คือจะเป็นกรองแอร์นะครับ ก็ ที่ต้องเปลี่ยนก็เพราะว่า คอยเย็นของผม มันรั่วนะครับ แล้วทีเนี้ย ผมก็ถาม ช่างศูนย์เลยนะครับ บอกว่า พี่แล้วมันจำเป็นไหมที่จะต้องใส่ กรองแอร์ เขาบอกว่า ไม่จำเป็นนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจำเป็นมาก ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย มันก็ดูดฝุ่นในห้องโดยสารเราเนี่ย ไปเต็มๆเลยนะครับ แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ คอยเย็นของเรามันจะตันครับเพื่อนๆ ผมก็งงว่าทำไมช่างศูนย์เขาไม่แนะนำว่าให้ใส่นะครับ เขาบอกไม่จำเป็นต้องใส่ ให้ดูดฝุ่นเอา คิดว่ามันไม่น่าใช่ครับ ยังไงฝุ่นมันก็มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไว้ดีกว่าครับ วันนี้ ผมจะมาใส่ กรองแอร์ของ Isuzu D-Max ปี08 นะครับ เบื้องต้นเราก็จะต้อง ถอดตัวนี้ออกนะครับ เครื่องมือที่ใช้วันอันดับแรกนี่คือเป็นไขควงก่อนเลยครับ ที่เห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูไปด้วยกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเก๊ะใส่ของของเรานะครับ คอยเย็น ที่เราจะต้อง ใส่กรองแอร์เนี่ยมันจะอยู่ในนี้ครับ เราต้องทำการถอด เก๊ะเก็บของเราก่อน โดยการ ไขน็อตตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ2ตัว เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าไขออกมาแล้วเนี่ย มันจะออกหรือเปล่า นี่ครับ นี่อันนี้มันติดมาด้วยครับ อันนี้ก็ต้องเอาออกนะครับเอาออกก่อนเลยครับ โอเคนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราไขน็อต หัวแฉกนะครับ2ตัวตัวนี้ เราก็จะ เจอกับ นี่เลยครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับเป็นหม้อแอร์หรือเปล่าก่อนเข้าคอยเย็นอ่ะเราจะต้องเอาตัวนี้ออก และ ก็ใส่กรองอันใหม่เข้าไป แต่อันดับแรกเราต้องถอดตัวนี้ก่อนครับว่ามันติดเนี่ยครับไม่ออก เราต้องถอดตัวนี้ ก็จะเป็น เบอร์10ไขออกนะครับ เบอร์10 4ตัว โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไข ออกแล้วก็จะให้เพื่อนๆดู ว่ามันติดอะไรอีกหรือเปล่าครับ โอเคนะครับเพื่อนไขน็อตเบอร์10 4ตัว เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ทำได้ก็ทำครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียค่า ช่างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้มันจะกันไว้ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่เอาออก เราจะเปลี่ยนไม่ได้ นี่ มาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลย แต่ตัวใหม่ๆเหมือนว่า มันจะต้องเจาะนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยแต่อันนี้คือ เราก็ดึงออกมาครับ นี่ เห็นไหมครับ เขาไม่ได้ใส่มาเนี่ย ก็คือดูด อันนี้ผมเพิ่งล้างไปนะครับ ได้สักครึ่งเดือนแล้วครับ ผมก็ถามเขาว่าต้องใส่ไหมพี่เขาบอก ไม่ต้องใส่ครับ เขาบอกให้พยายามดูดฝุ่นในรถเอา ผมก็คิดว่ามัน ยังไงมันก็ต้องมีฝุ่นอยู่แล้วอะยังไงมันก็กันไม่ได้แต่ถ้าเราใส่กรองเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะครับ เราจะใส่กรองเข้าไปในช่องนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ค่อยๆค่อยๆดันเข้าไปครับ เป็นขั้นตอนของการประกอบคืนนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ รถของเราก็ใส่แมสเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไว้เถอะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันกันได้กันฝุ่นเนี่ยเข้าไปที่คอยเย็นอ่ะมันจะอุดตัน มันจะเยอะและทีนี้มันจะทำให้รั่ว มันจะทำให้ผุ และทีนี้เกิดอะไรขึ้น ต้องเปลี่ยนลูกใหม่ครับ 3,600 เราก็ทีนี้เราก็ขยันเปลี่ยนไส้กรองเอานะครับ ราคาก็หลักร้อยครับ 200-300 ประมาณนี้ เปลี่ยนก็ง่ายๆเลยไขควงกับ ประแจเบอร์ 10ทำง่ายทำได้ง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องไป เสียค่าช่างครับ เรียบร้อยครับตอนนี้รถเราพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วโอเคนะครับเพื่อนๆใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์จ่าแจ็คพากินพาเที่ยวด้วยครับ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะครับ